สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆท่านใดที่ได้รับรู้เรื่องราวของแหนแดงที่ครูได้นำเสนอไว้ในคลิปก่อนๆนี้แล้วนะครับ สนใจอยากที่จะเพาะเลี้ยงบ้าง แต่ว่าติดปัญหาว่าไม่มีพื้นที่กว้างๆ หรือว่าไม่มีไม่สามารถทำ บ่อ บ่อลอยได้นะครับ วันนี้ครูมีข้อแนะนำง่ายๆนะครับ แหนแดงที่ครูได้พูดถึงนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ ก็ง่ายๆเอาสรุปสั้นๆง่ายๆก็คือเอาไว้ลดต้นทุนค่าปุ๋ย เอาไว้เป็นอาหารสัตว์ในเบื้องต้นนะครับ ท่านใดที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวสามารถใช้เป็นอาหารสัตว์ได้ วันนี้เราทำสเกลเล็กกันครับ โดยใช้นี่ครับ กะละมัง วันนี้ครูจะพาเพื่อนๆเพาะเลี้ยงแหนแดงในกะละมังครับ เป็นวัสดุที่หาง่ายที่สุดตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นเมื่อเราได้กะละมังมาแล้วเนี่ยเราก็จะมา ดูระดับนะครับว่าเราจะเอาน้ำสูงแค่ไหนจริงๆ ตามหลักการก็คือเราจะใส่ดินเข้าไปประมาณ สิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็น้ำสูงขึ้นมาอีกประมาณ สิบถึงสิบห้าเซนติเมตรนั้นครูจะวัดประมาณนี้นะครับ และนี่คือตำแหน่งที่ครูจะเจาะรูนะครับ เจาะด้วยอะไรล่ะ ทุกบ้านต้องมีครับ นี่ครับ <laughs> ก็ใช้วิธีง่ายๆเลยนะ บ้านๆเลยก็ใช้วิธีเจาะแบบนี้ไปเลย หรือใครมีสว่าน หรือใครมีสว่านก็ใช้สว่านเจาะ ใครมีที่บักกรี นะครับ ที่ให้ความร้อน ก็ใช้ ที่บักกรีเจาะทะลุได้ด้วยความร้อน แต่บางบ้านไม่มีก็อันนี้แหละดีที่สุดนี่เห็นไหมครับ เจาะได้ประมาณนี้ ทำไมรูเล็กจัง จริงๆไม่เล็กนะครับ มาดูด้านหลัง นี่ครับ มันจะนูนขึ้นมาแล้วก็เฉือนออก เห็นไหมล่ะรูเบลอเลยทีนี้ <laughs> อันนี้เนี่ยนะวิธีง่ายๆนะอ้าวโอเคไม่เป็นปัญหานะ เจาะเพื่ออะไร เจาะเพื่อรองรับเวลาฝนตกมา น้ำมันจะได้ อยู่ในระดับที่เราเจาะรูนะครับ ไม่ล้นออกมานอกอ่าง นี่จากนี้ก็นำดินมาใส่นะครับ ไปขุดดินกันก่อนเอาขุดดินหน้าดินธรรมดาเนี่ยครับ ตั้งใจว่าจะให้ความสูงของดินอยู่ในกระมังประมาณสัก ห้าถึงสิบ เซนติเมตร เอาเอาแค่นั้นพอนะครับ พอพุ่งกี่เดียวก็น่าจะพอ เนี่ยครับ จากนั้นก็ใช้น้ำนะครับ <coughs> ซึ่งเป็นน้ำอะไรก็ได้ น้ำฝน น้ำจากธรรมชาติยิ่งดี แต่ถ้าเป็นน้ำประปานะครับ ก็มีข้อแนะนำว่าให้รองน้ำทิ้งไว้ประมาณสัก สองหรือสามวันก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่พอนะ เดี๋ยวเราจะเตรียมน้ำไว้สูงประมาณรูนี้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้ จากนี้เราก็นำมูลวัวนะนำมาใส่นะ ใครมีมูลอะไรก็ใส่ได้นะครับ มูลเป็ดมูลไก่ มูลวัว มูลควายใส่ได้ทั้งนั้นครับ จริงๆใช้แค่ประมาณสักสองขีดกว่าๆก็พอนะ ตามค่ามาตรฐานที่เราได้เรียนรู้มาก็คือถ้าหนึ่งตารางกิโล <laughs> ถ้าหนึ่งตารางเมตรจะใช้มูลวัวประมาณหนึ่งกิโล ตรงนี้มันไม่น่าจะถึงนะครับ ก็เลยใช้ประมาณนี้ประมาณถ้วยหนึ่งพอละ นะ แล้วก็ ตบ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 ให้มัน ลงไปในน้ำได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวส่วนที่เหลือที่เป็น เศษหญ้าเศษฟาง เราก็ตักออกอันนี้ปล่อยไว้ก่อนเพราะว่ามันยังจมไม่หมดเพราะบางส่วนที่เป็นมูลวัวเนี่ยก็ยังยังไม่จมนะครับเพราะมันอาจจะมี โพรงอากาศอยู่ภายในเราจะแช่ทิ้งไว้อย่างเนี้ยหนึ่งคืนนะครับ เพื่อนๆครับผ่านไปหนึ่งคืนสภาพน้ำจะว่าไม่ตักก็แอบตักไปบ้างแล้วแหละนะครับคือตักเศษหญ้าเศษฟางเศษอะไรที่มันจมๆอยู่นะครับเมื่อคืน อยู่ที่นี่จนเย็นก็เลยอ่ะมันตกตะกอนหรือมันจมไปเยอะแล้วก็เลยตักไปซะเลยนะส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็ยังมีคราบฝุ่นผงนะครับรอยอยู่ก็มาตักไปออกไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้สภาพน้ำเนี่ยพร้อมที่จะ ใช้เลี้ยงแหนแดงได้แล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยข้างล่างมูลวัวส่วนหนึ่งก็ยังไม่ละลายนะครับสามารถที่จะกวนให้ มูลวัวกับดินที่อยู่ข้างล่างนั้นเข้ากันได้เลยนะครับสามารถกวนได้เลยเพราะว่ายังไง จุลินทรีย์จากมูลวัวก็จะไป ดึงเอา ฟอสฟอรัสในดินมาเป็นอาหารของแหนแดงได้อยู่แล้วนะครับพอกวนพอกวนปุ๊บก็จะ ก็จะเริ่มมีฟองนะแล้วเราก็ มีเศษผงตามขึ้นมาบ้างเราก็ตักออกไม่เป็นไรนะครับอ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปเอาแหนแดงกันเลยนะครับ ทางนู้นครับนี่ครับเพื่อนๆครับได้มาแล้วครับแหนแดง นี่ มองเห็นไหม <laughs> มองเห็นไหมเนี่ย โอเคนะ ปริมาณของแหนแดงที่จะลงปล่อยตัวหนึ่งอ่างเนี่ยจริงๆอ่างขนาดนี้ใช้แค่ประมาณกำมือเล็กๆก็ได้นะครับเพราะว่าพอปล่อยลงไปแล้วเนี่ยให้เขามีพื้นที่ที่จะขยายด้วยนะครับ ก็วิธีปล่อยก็จะทำอย่างนี้นะแล้วก็เอาน้ำมาหล่อๆนะครับแล้วก็เลี้ยงๆตบๆให้แหนที่มันส่วนที่ลากหงายขึ้นนะครับก็ให้มันคว่ำลง เนี่ย แค่นี้ก็พอแล้ว เนี่ยครับ นี่ ประมาณแค่นี้พอแล้วอืม หรือเห็นบางบางท่านก็บอกว่าหว่านได้เลยหว่านก็แล้วแต่ก็สุดแท้แต่นะครับแต่ว่าเรามีวิธีการของเราก็วิธีการใครวิธีการมันนะครับนี่เราก็เลี้ยงไว้อย่างนี้นะอ่าประมาณนี้นะครับให้มีพื้นที่อย่างนี้ก็สักสิบสี่วัน ก็จะมาดูผลกันว่า แหนแดงของเราจะขยายตัวได้แค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทำบ่อนู้นกันด้วย นี่ครับก่อนที่เราจะเอาแหนแดงลงนะครับก็กวนเพื่อที่จะให้มูลวัวคลุกเคล้าเข้ากับดินด้านล่างนะครับโอ้ยังมีเศษหญ้าเศษฟางเต็มอยู่เลยข้างล่าง <laughs> ดูสิเต็มหมดเลย <laughs> ก็พยายามเอาออกให้หมดนะครับ หรือถ้าไม่หมดก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าหมดได้ก็ยิ่งดีนะที่เป็นฟองก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็ช้อนออกนะครับ ส่วนที่เป็นฟองก็พยายามตักออก เพราะเรามากวนเขานั่นแหละเขาฟองถึงได้เกิดขึ้นมานะ ด้วยวิธีอย่างนี้แหละง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วก็เอาแหนแดงมาปล่อย ปล่อยเสร็จแล้วก็ตี นะครับ ตีเพื่อให้ รากเขา จมลงข้างล่าง เห็นไหมครับรากที่ลอยลอยอยู่เนี่ย พอตีตีก็จะจมแล้วเพราะก็จะคว่ำเขาเองแล้ว เป็นธรรมชาติของเขาเองนะครับ อ่า ทำตามได้เลยนะครับ โอ้อันนี้จะ ค่อนข้างเยอะไปหน่อย <laughs> ไม่เหมือนบ่อไม่เหมือนกะละมังใบแรกแต่เดี๋ยวครูก็จะขยายนะครับเดี๋ยวอาจจะขยายลงไปในอ่างใหญ่นะครับว่าจะทำขยายอ่างใหญ่อยู่นะ ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับแหนแดงก็เป็นพืชที่มีโปรตีนสูงชนิดหนึ่งเมื่อมันมีโปรตีนสูงสิ่งที่จะมารบกวนเขาก็คือพวกบรรดาหนอนหนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับซึ่งชอบชอบมา ลงในตอนกลางคืนแล้วก็มา วางไข่แล้วก็มากัดกินใบของแหนแดงของเราซึ่งเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับในการเจริญเติบโตพวกหนอนด้วงหนอนผีเสื้อกลางคืนหรือหนอนไรน้ำก็ตามนะครับนี่คือศัตรูของเขาดังนั้นในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะต้องป้องกันไว้เบื้องต้นก่อนนะครับครูใช้นี่ครับ นี่ผ้ามุ้งนี่แหละนะครับในการเอามาปิดทับ ปิดทับ เบื้องต้นไว้ก่อนนะนะครับ แล้วก็ หาอะไรมาทับซะหน่อย นี่ครับ เรียบร้อย นี่นะก็พอที่จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้ ผีเสื้อมาวางไข่ได้นะครับก็เดี๋ยวก็จะปิดไว้ทุกวงนะนี่ก็เป็นอีกวิธีนึงนะครับที่ครูทำสเกลง่ายๆสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าไม่มีพื้นที่พอที่จะทำบ่อในพื้นที่กว้างๆทำเล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะครับที่พอที่จะมี แหล่งของปุ๋ยแหล่งของอาหารสัตว์ไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์เล็กๆน้อยๆในบ้านของเรานะครับถ้าหากว่าบ้านเรามีไม่มากนะครับนี่เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับก็คลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง krusawat พาทำทำไปเรื่อยเลยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับคลิปต่อไปเราจะมาว่าด้วยเรื่องของแหนแดงในวงบ่อใหญ่นะครับติดตามครูไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ